อยู่ดีๆก็มีโทรศัพท์มาหา แล้วก็บอกว่าเราไป นำคนเข้าแอดมิดโรงพยาบาลครับ สวัสดีทุกท่านครับ ผมรองเป็นไทยรองผู้กำกับการสายตรวจนครบาล สายตรวจหนึ่งเก้าหนึ่ง ที่กรุงเทพมหานครครับ แต่ว่าผมมีหน้าที่ป้องกันปราบปรามอาชญากรรมในกรุงเทพครับ แต่ตอนนี้ผมมาอยู่ที่จังหวัดสระแก้วครับ ผมมาภารกิจเกี่ยวกับชายแดนไทยกัมพูชาครับ ซึ่งผมเป็นหัวหน้าศูนย์โดรนในเรื่องของการทำแอนตี้โดรนนะครับ ต่อต้านอากาศยาน แล้วก็ถ่ายภาพด้วย ก็เลยได้มาปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่นี้นะครับ มีคำสั่งจากตรให้มาอย่างน้อย เจ็ดวัน หรือถ้าสถานการณ์คลี่คลายหรือดีขึ้นเนี่ย ก็อาจจะได้กลับไปไวขึ้นนะครับ ก็เลยมาเปลี่ยนบรรยากาศการไลฟ์รู้ทันมิตรครับ ตอนนี้ อีกเรื่องที่ผมทำท่านอาจจะมาเจอผมเป็นครั้งแรกนะครับ ใครที่อยู่อยู่แล้วเนี่ยจะรู้อยู่แล้วว่าผมทำช่องไลฟ์อ่าไลฟ์ชื่อว่าไม่เป็นตำรวจไม่รู้หรอกนะครับ ติดตามได้ทุกแพลตฟอร์มเลย แล้วก็จะมีช่วงไลฟ์รู้ทันมิตรที่ผมเอากลโกง เอารูปแบบวิธีการของมิจฉาชีพเนี่ยมาพูดกับทุกท่าน มาอัปเดตทุกท่านทุกวันมาบอกให้ทุกท่านทราบถึงว่ามิจฉาชีพแบบมันจะมาหาท่านแบบนี้นะ มันจะพูดแบบนี้นะ มันมีวิธีการของมันแบบนี้นะ เพื่อให้ทุกท่านได้รู้ทันแล้วก็ไม่ตกเป็นเหยื่อมิจฉาชีพไปด้วยกันนะครับ วันนี้ครับผมถอดแว่นอาจจะตาเบลอนิดนึงนะครับ จะได้ถือว่าพูดคุยกันไปเลย วันนี้ อี พี ที่หนึ่งร้อยหกสิบแปดครับ มิตร อ้างโรงพยาบาลลานนาครับ ทุกท่านเคยได้ยินคำว่าโรงพยาบาลลานนาไหม ใครใครเคยได้ยินคำว่าโรงพยาบาลลานนาบ้าง ผมอยากรู้ว่า ทาง ผู้ที่ติดตามช่องนี้อยู่ มีใครรู้จักโรงพยาบาลลานนาบ้างครับ มีไหมครับ คุณปานีสวัสดีด้วยนะครับ สวัสดีคุณชมพู่ มีมีคนที่ติดตามช่องนี้อยู่ มีใครรู้จักโรงพยาบาลลานนาไหมครับ เคยได้ยินค่ะครูน้อยตัวเล็ก คุณเอสบอกไม่รู้จัก อ่า คุณนุ่นนิวบอกลานนาเชียงใหม่เปล่าคะ อ่า คุณนิดหน่อยรู้ค่ะ คุณชมพู่บอกเพิ่งเข้ามาครั้งแรกกดติดตามได้เลยนะครับ คุณโบไม่เคยค่ะ โรงพยาบาลเชียงใหม่เปล่าคะ คุณเล็ก อ่า อยู่เชียงใหม่ไหมคะ คุณสิกา คุณพรพัชชินบอกรู้จัก คุณเมย์สวัสดีนะครับ คุณกุหลาบไร้หนามไม่รู้จัก คุณลุงไม่รู้จัก คุณสิกาเชียงใหม่ เฉลยครับ เฉลย โรงพยาบาลลานนาอยู่ที่เชียงใหม่ เป็นโรงพยาบาลที่ผมเกิดด้วยนะครับ ผมเป็นคนเชียงใหม่แล้วผมก็เกิดที่โรงพยาบาลแห่งนี้แหละ แล้ววันเนี้ย ผมก็นั่ง อ่า ผมก็เดินทางมาเนี่ยแหละที่สระแก้ว แล้วก็กำลังนั่งประชุม นั่งวางแผนการกันอยู่ นั่นนี่นะครับ ในแผนการปฏิบัติกันอยู่ ก็มีพี่ที่เคยทำงานที่เดียวกับผมนะครับ ท่านกำลังจะเกษียณละปีนี้ ท่านบอกอยู่ดีก็มีโทรศัพท์มาสามเบอร์โทรมาหา แล้วก็โทรมาแบบโทรมาตามมาจิกนะครับ ท่านก็ลองรับโทรศัพท์ดูครับ พี่คนนี้ก็ลองรับโทรศัพท์ดู พอรับโทรศัพท์เสร็จ ปรากฏว่า คนปลายสายครับ บอกว่าโทรมาจากโรงพยาบาลลานนา บอกว่าเราอ่ะเอาคนไปแอดมิดเอาไว้ เอาคนไป admit เอาไว้ที่โรงพยาบาลลานนานะ คือก็ที่เชียงใหม่เนี่ยแหละครับ เขาก็บอกฉันไม่ได้ admit ฉันไม่ได้เอาใครไปเลย ก็มันเป็นชื่อคุณจริงๆนะครับ ซึ่ง story เนี่ยผมเคยเตือนภัยไปแล้ว ตอนนั้นมันใช้โรงพยาบาล ไม่ใช่ไม่ใช่ลานนา ไม่ใช่โรงพยาบาลอื่นนะครับ แต่ตอนเนี้ยผมว่ามิจฉาชีพมันใช้โรงพยาบาลลานนา ดังนั้นแม้มิจฉาชีพมันจะนั่งฟังอยู่ก็ตาม แต่มิจฉาชีพแบบมันจะสร้าง story อย่างเช่นเดือนเนี่ยมันจะหลอกคนเรื่องเนี้ยมันก็จะพูดเหมือนเหมือนกันในเรื่องเนี้ยเพราะฉะนั้นตอนเนี้ย keyword โรงพยาบาลลานนากำลังมาแน่นอนครับ ในช่วงนี้นะ คือแต่จริงๆมันปรับใช้ได้ทุกโรงพยาบาลเลย ถ้าอยู่ดีๆมีใครโทรหาท่านบอกว่าโทรมาจากโรงพยาบาลนะ แล้วท่านน่ะเอาคนไป admit บ้าง ท่านเอามีเด็กที่กำลังอยู่โรงพยาบาล แล้วบอกว่าชื่อท่านเป็นผู้ติดต่อ อย่างเงี้ยครับ ให้ท่านรู้เลยว่าท่านเจอมิจฉาชีพแล้วล่ะ มันต้องการอะไรครับมิจฉาชีพ มันนะ เดี๋ยวจะบอกว่าเนี่ยอ่าโอเค สรุปว่าเป็นเขาอ้างเป็นชื่อคุณอ่ะคุณคุณเกี่ยวข้องไหมฉันไม่เกี่ยวข้องเลยฉันไม่เกี่ยวโอเคถ้าคุณไม่เกี่ยวข้องอ่ะเดี๋ยวคุณยืนยันตัวเองนะ <coughs> คุณยืนยันตัวเองนะคุณคุยกับตำรวจนะ คุณพูด TikTok มันค้างหรือเปล่าครับทุกท่าน เดี๋ยวนะ ผมยังอยู่ไหม ติ๊ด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 ทุกท่าน มันยังเด้งอยู่เนาะอยู่ดีมันขึ้น error อะไรขึ้นมา ไม่ค้างนะโอเคพอดีข้อความคอมเมนต์มันมันค้างแต่ว่าทุกท่านคอมเมนต์ในในช่องผมผมยังเห็นอยู่โอเคต่อนะครับก็คือมิจฉาชีพครับเรามันสร้าง story เพื่อให้เราคุยด้วยเพราะการโทรมาจากโรงพยาบาลเนี่ย ผมเชื่อว่าใครที่โทรมาแล้วอ้างว่าเป็นโรงพยาบาลอ่ะเราอ่ะ จะอยากคุยกับเขาถูกไหมครับเพราะว่าเราไม่รู้เลยว่าคนในครอบครัวหรือคนใกล้ตัวเราที่ไปเกี่ยวข้องกับโรงพยาบาลหรืออาจจะเข้าโรงพยาบาลหรือเป็นญาติห่างๆเราหรือเปล่าเราก็เลย เวลาคนโทรมาอ้างว่าเป็นโรงพยาบาลเราเลยจะคุยกับเขาซึ่งมิจฉาชีพมันใช้มุกเนี่ยแล้วมันก็หลอกคนได้ตลอดนะครับ เสร็จแล้วมันจะบอกว่าให้เราคุยกับตำรวจคุยกับเจ้าหน้าที่อ่าไม่เกี่ยวใช่ไหมคุณยืนยันว่าคุณไม่เกี่ยวข้องใช่ไหมครับงั้นเดี๋ยวคุณคุยกับตำรวจนะเดี๋ยวคุณคุยกับตำรวจนะคะถ้าคุณบอกว่าคุณไม่เกี่ยวข้องพอเราคุยเท่านั้นแหละนะครับเขาก็จะบอกว่าเนี่ยเราเกี่ยวกับการฟอกเงินนะเนี่ยมันมีเรื่องทำผิดกฎหมายมันมีเรื่องของการไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดหรืออะไรก็ตามเนี่ยทำให้เราตกใจครับพอเราตกใจเท่านั้นแหละเราก็ ยอมทำสิ่งที่มันพูดอย่างเช่นการแอดไลน์กับมันแล้วก็ขอวิดีโอคอลมันก็จะส่งเอกสารตาคุดมาให้บอกเนี่ยเอกสารหลักฐานนะเป็นตำรวจจริงๆไม่เชื่อเนี่ยจริงๆอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็จะพูดขู่เราต่างๆนานาสุดท้ายมันต้องการอะไรที่สุดมันต้องการให้เราโอนเงินไปให้มันครับเนี่ยแหละมันคือวิธีการของมิจฉาชีพ นะครับก็ เลยอยากเอาเรื่องนี้มาเตือนอีกครั้งเพราะว่าพี่ที่ทำงานเคยที่ทำงานที่เดียวกับผมและท่านเป็นตำรวจด้วยนะแต่พอดีท่านเป็นพี่ผู้หญิงนะครับกำลังจะเกษียณละแล้วก็บอกว่าเนี่ยโทรมาเนี่ยแต่ก็ลองฟังมันดูนะแต่ก็คิดว่าไม่ไม่ไม่ได้ไปทำอะไรที่โรงพยาบาลลานนามันไม่น่ามีแต่ว่าเนี่ยแหละพอท่านพูดมาปุ๊บวันนี้เลยนะครับเรื่องเกิดวันนี้เลยผมก็เลยอ่ะงั้นผมต้องมาเตือนภัยทุกท่านแล้วล่ะทุกท่านที่อยู่รู้ทันมิตรพอดีนะครับก็ keyword ครับ keyword ท่านต้องจำนะ keyword เหล่านี้ถ้าเป็นไปได้ผมอยากให้พูดตามหรือหรือหรือพึมพำกับตัวเองตามก็ได้ก่อนนอนคืนนี้ก่อนนอนคืนนี้ผมไม่อยากให้คนที่ดูผมอยู่ตอนนี้ถูกมิจฉาชีพหลอกเลยดังนั้นก่อนนอนคืนนี้ครับเอา keyword นี้ไป ถ้ามีใครโทรมาหาเรา บอกว่าเป็นเจ้าหน้าที่โรงพยาบาล keyword ที่หนึ่งโทรหาเราบอกว่าเป็นเจ้าหน้าที่โรงพยาบาล keyword ที่สองนะครับ บอกว่า เราเป็นผู้ ประสานงานเราเป็นผู้ที่เอาคนเนี้ยเข้า admit หรือเป็นเบอร์ญาติติดต่อที่คนที่นอนอยู่โรงพยาบาลนั้นให้ไว้ ทั้งที่เราไม่ได้ รู้จักเลยนะครับโทรมาบอกว่าเป็นโรงพยาบาลบอกว่าเราเป็นผู้ติดต่อสุดท้ายครับให้เราคุยกับเจ้าหน้าที่ตำรวจเพื่อยืนยันความบริสุทธิ์ เจอสามสิ่งเนี่ยท่านจำแค่สามสิ่งเนี่ย โทรมาจากโรงพยาบาล นะครับ บอกว่าเราเป็นผู้ประสานงานหรือเป็นเบอร์ที่เป็นเบอร์ญาติเป็นเบอร์ที่ผู้ป่วยให้ไว้ สามให้เราคุยกับเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ นั่นแหละถ้าท่านเจอสามสิ่งนี้ครบท่านเจอมิจฉาชีพแล้วล่ะครับมันต้องการที่จะให้เรา add ไลน์ไปแล้วให้เราหลงเชื่อว่าเฮ้ยเราไม่ได้ทำผิดนะแต่ข้อมูลของเราอ่ะมันถูกแอบอ้างมันถูกอะไรไปตอนนี้เราอาจจะกลายเป็นบัญชีม้าเราอาจจะกลายเป็นผู้กระทำความผิดสุดท้ายเราต้องโอนเงินไปเพื่อยืนยันตัวเองเพื่อพิสูจน์ความผิดมันไม่มีอยู่นะครับถ้าเป็นรูปแบบนี้คือมิจฉาชีพแน่นอนก็ฝาก ให้ทุกท่านเก็บไว้ใน memory ก่อนนอนคืนนี้นะครับจะได้ไม่ถูกมิจฉาชีพหลอกนะครับ ตอนนี้พอดีผมเนี่ยผมผมอุตส่าห์ถอย ยอมรับเลยนะผมอุตส่าห์ถอยคอมพิวเตอร์เครื่องใหม่มานะครับเป็นเครื่องแบบพกพาแต่ว่า มันยังไม่ค่อยมันยัง error อยู่นิดนึงนะครับเพราะว่าจะได้เอามาใช้ไลฟ์ TikTok ในผ่านคอมได้เพราะปกติผมใช้ MacBook ครับ MacBook เนี่ยมันไม่สามารถที่จะ ใช้ TikTok Studio ได้นะครับต้องใช้ Windows พอโหลดมาแล้วมันก็ยังมี error อยู่นิดหน่อยแต่ไม่เป็นไร ตอนนี้ผมจะไม่เห็นคอมเมนต์ที่ทุกท่านพิมพ์ค้างไว้ผมไม่สามารถเลื่อนดูได้นะ แต่ผมจะดูได้ก็คือต้องดูผ่าน ผ่านข้อความที่ท่านพิมพ์มาสดๆแต่ด้วยความที่ผมเป็นคน เป็นคนที่มีวิธีเสมอครับ ผมก็แค่เข้า TikTok ก็ได้นี่นา แล้วผมก็ดูคอมเมนต์ใช่ไหมเพราะว่ามันก็จะมีคอมเมนต์ไหมครับ จริงด้วยนี่ไง ผมเจอคอมเมนต์แล้ว มันก็จะมีคอมเมนต์ทุกท่าน น้องแมทงอนคุณพ่อแล้ว คุณสัญญาสวัสดีครับ คุณเปาตำรวจน่ารักค่ะพูดให้ความรู้มาก อ่า นี่คุณเอส นี่ผมใช้เทคนิคอ่านคอมเมนต์จากไลฟ์ตัวเอง <laughs> ปกติอ่ะ ถ้าเป็นคอมเมนต์ในในในโปรแกรม Live Studio บน พี ซี อะครับ มันจะสามารถมันจะสามารถอ่านได้เลยแล้วก็เลื่อนอ่าน ตอนนี้มันค้างมาแล้วมันผมนึกว่าเครื่องค้าง ผมเลยต้องมาอ่านคอมเมนต์ในนี้ <laughs> มีความพยายามครับ โทรมาจากโรงพยาบาลหมอเราเป็นเบอร์คนที่ให้ไว้ อ่าใช่เลยสรุปดีมาก ดูคลิปย้อนหลังหน้าช่องนะจะมีเทคนิคดีเยอะเลย คุณแคทเธอรีนนะครับ คุณเจช่วยตอบคุณแคทขอบคุณนะครับ เพื่อนโดนมาค่ะถามเพื่อนให้ตอนนี้กำลังฟ้องศาลปานวาดทักค่ะท่านรอง คุณบาฮาวายมีโอกาสจะได้คืนไหมอ๋อโอเค มีคำถามเกี่ยวกับเรื่องนี้เต็มเลยนะครับตอนนี้ผมกำลังเป็นตำรวจคนหนึ่งที่ออกมาเตือนภัยเอาอันนี้ผมเองนี่นะโดนไปเมื่อเที่ยงค่ะแจ้งความแบบนี้ทันไหมคะถ้าแจ้งความหมายถึงว่าโดนเรื่องนี้เหรอครับโดนเรื่องที่ผมบอกหรือเปล่าครับคุณ เค เอส สิบเอ็ด อ๋อคุณแอรี่สวัสดีนะครับโทรจากโรงพยาบาลบอกว่าเราเป็นเบอร์คนที่คนไข้ให้ไว้และให้เราคุยกับตำรวจเท่ากับมิจฉาชีพเยี่ยมครับคุณแอรี่ก๊อปปี้ข้อความของคุณเอสเลยแล้วก็ส่งต่อใช่ไหมครับโดนมิดมาวันนี้สี่โมงเย็นไปแจ้งความตอนสองทุ่มคุณตำรวจแนะนำให้โทรแจ้งกสิกรก่อนค่ะถูกต้องเลยครับโทรหนึ่งสี่สี่หนึ่งก่อนคือเบอร์ธนาคารบางทีเราจำไม่ได้เราโทรหนึ่งสี่สี่หนึ่งเนี่ยก็จะสามารถช่วยอายัดเงินของเราได้ไวแล้วเราค่อยเลือกสถานีตำรวจที่เราจะไปครับก็ก็จะดีขึ้นนะครับคุณเจี๊ยบสวัสดีนะครับคุณศิริรัตน์เพิ่งเข้ามาสวัสดีด้วยนะครับคุณอ้อนคุณอ้อนบอกว่าโทรโดนว่าโทรแบงก์อายัดบัญชีเราไปเปิดไว้ให้ยืนยันว่าไม่เกี่ยวข้องให้รีบติดต่อจะโอนสายให้คุยด้วยแบบนี้มิจฉาชีพเลยครับคุณออนคุณออนโอเวอร์ออนใช่ไหมครับมิจฉาชีพแล้วโอนเงินไปให้เขาหรือเปล่าครับเพราะอันนี้มันจะให้เราโอนเงินให้ครับคุณสิกาถามว่าต้องการแจ้งเบาะแสไม่ทราบว่าสามารถแจ้งได้ที่ไหนคะเข้าไปแจ้งที่เว็บไซต์ไทยโพลิสออนไลน์แล้วไม่สามารถแจ้งได้แจ้งเบาะแสใช่ไหมครับโทรหนึ่งสี่สี่หนึ่งได้นะครับหนึ่งสี่สี่หนึ่งเนี่ยมีรับเบาะแสอยู่นะครับอะไรคุณเอสขยับจุจุจุคืออะไรเล่นอะไรกันบอกผมด้วยสิทางนี้ไลฟ์ทีนึงต้องเปิดโทรศัพท์สองเครื่องเหมือนกันค่ะน่ารักเชียว ปึ๊บสามารถช่วยช่วยผมตอบคอมเมนต์ด้วยใช่ไหมครับ อ่าไม่ค่ะวางสายก่อนคุณออนถูกต้องเลยนะครับคุณออนเจอแบบที่โทรมาแบบนี้เป็นมิจฉาชีพนะครับคุณออนคุณคุณออนเจอแบงก์อายัดเจออะไรไม่มีนะแล้วยิ่งให้คุยกับตำรวจเนี่ยมิจฉาชีพทั้งนั้นเลยดังนั้นคุณออนเนี่ยต้องต้องบอกต้อง อ่าเขาเรียกว่าบอกคนใกล้ตัวด้วยนะครับมีโอกาสที่จะโดนได้นะครับถ้าถ้าเราไม่ไม่ไม่เอะใจไม่เฉลียวใจ นะครับ คุณชมพู่อยากขอรายละเอียดเพิ่มเติมค่ะเพราะตั้งแต่โดนหลอกมาไม่กล้าปรึกษาใครเลย เพียงเพราะเขาเป็นตำรวจเขาขู่ฆ่าด้วยค่ะโอ้ อันนี้เคยเจอตัวไหมครับคุณชมพู่หรือว่า หรือว่าเคยคุยกันแค่โลกออนไลน์ถ้าไม่เคยเจอตัวเนี่ยผมบอกเลยเป็นมิจฉาชีพครับมิจฉาชีพมันขู่ทุกคนครับมันขู่ได้ทุกเรื่องมันขู่แบบ ขู่ต่างๆนานาครับคุณชมพู่ ไม่ไม่ต้องกังวลนะถ้าไม่เคยเจอตัวแต่ถ้าเคยเจอตัวจริงๆก็ หลังไมค์มาบอกได้นะครับว่ามันเป็นมิจฉาชีพเป็นแบบไหนอะไรยังไงนะครับ เผื่อเผื่อจะได้ แต่ถ้าเคยเจอตัวเนี่ยก็มีโอกาสที่ที่จะติดตามตัวมันได้มากขึ้นนะครับแต่ถ้าไม่เคยเจอเนี่ยมันใช้การขู่อย่างเดียวครับมันคือมิจฉาชีพ นะครับคุณชมพู่ ทุกท่านมาอวดดีกว่า ผมผมอยากอวดคลิปที่ ที่ เพิ่งทำนะครับจริงๆมีอีกคลิปหนึ่งแต่ยังไม่ยังไม่เผยแพร่นะครับทุกท่านไปดูในในหน้าฟีดไม่เป็นตำรวจไม่รู้หรอกได้นะครับโอ้ หนึ่งพันห้าร้อย วิวละเนี่ยเป็นคลิปมิตรแบบนี้มีด้วยเหรอนะครับ นี่ที่เพิ่งที่เพิ่งโพสต์ล่าสุดนะครับมิตรแบบนี้มีด้วยเหรอ เดี๋ยวจะให้ทุกท่านดูไปด้วยกันดีกว่าดีไหมครับ โอเคบางคนอาจจะยังไม่ดูแล้วก็ถ้าใครดูพร้อมผมแล้วเนี่ยอย่าลืมไปดูไปดูซ้ำแล้วก็ช่วยกันกดไลค์ช่วยกันคอมเมนต์เยอะๆแล้วก็ช่วยกันแชร์ครับจะได้แบบมีคนมาดูเยอะๆผมว่ามันก็เป็นอีกอันนึงที่น่ารักดีแล้วก็อันนี้ผมได้คนช่วยผมทำเยอะมากๆพอดีไปเรียนหลักสูตรมาแล้วก็มีกลุ่มสี่คนมีอาจารย์ท่านหนึ่งอาจารย์ตู่มศิลปากรมีน้องตั้นอยู่กับพี่หน่องที่ไทยทีวีบอสคาสนะครับ บอสคาสไทยทีวีชั่นมีคุณกิฟที่เป็นนักเขียนบทแล้วก็มีทีม The Creator ที่เป็นแบบคนที่ทำโครงการแล้วก็มีน้องๆนักแสดงมาเล่นด้วยกันเนี่ยดีมากๆดูไปด้วยกันแล้วก็ถ้าเป็นไปได้อยากให้ไปดูคลิปเนี้ยย้อนหลังแล้วก็ช่วยแชร์ช่วยคอมเมนต์ด้วยนะครับ
มิตรแบบนี้มีด้วยเหรอคะ พี่ตำรวจคะหนูโดนหลอกโอนเงินไปเป็นล้านเลยค่ะ
ข่าวก็ออกจะบ่อยโดนหลอกกันเยอะแยะแต่ก็เข้าใจแหละว่าใครๆก็โดนหลอกได้
แต่เขาหล่อรวยสเปคหนูนะคะ เป็นถึงโอป้าเกาหลีนะคะเนี่ย
เอ้านี่มันเจ๊บอมดาราเกาหลีนี่ โดนมิจฉาชีพหลอกเขาแล้ว
จริงเหรอเนี่ย
ตอนนี้ระบบมันทำได้เยอะแยะ เอ ไอ ทำได้หมดแหละ
เขาเป็นแฟนหนูนะคะ หนูถึงร่วมทำธุรกิจกับเขา
แล้วน้องก่อนที่จะมาหาตำรวจเนี่ยได้ดำเนินการอะไรไปบ้างนะครับ
ก็ไม่สิคะหนูมาสอนอก็เพื่อมาแจ้งความไงคะ
อธิบายให้น้องเข้าใจอยู่ดิ
หนูมาถึงตรงนี้คุณตำรวจจะไม่ทำอะไรเลยเหรอคะเนี่ย
โทรไปหนึ่งสี่สี่หนึ่งหรือยังครับ
อ้าวพูดอย่างนี้แสดงว่าคุณตำรวจจะไม่ช่วยหนูเหรอ
ก็ช่วยอยู่แต่ว่าตำรวจอธิบายให้ฟัง
ถ้าอย่างนั้นหนูไม่แจ้งความก็ได้ค่ะ อุ้ยพี่เขาหล่ออบอุ่นใส่ใจตอบแชททุกวันเลยอะ
สวัสดีครับที่รัก 안녕하세요 ที่รักทำอะไรอยู่ครับ ผมคิดถึงคุณมากๆนะครับ
เอาเงินเก็บมาทั้งชีวิตมาลงทุนกับพี่เขาดีกว่าเพื่ออนาคตของพวกเรา
ลงทุนกับผมสบายใจได้ครับ โอนเงินมาได้เลย เดี๋ยวผมจัดการ
หวานหมูแค่หลอกลงทุนง่ายๆ ได้เงินเป็นล้าน นางหนูคนนี้หลอกง่ายนะ เสร็จตู ใครๆก็เป็นโอปป้าเกาหลีได้ แค่ใช้ เอ ไอ
สวัสดีครับที่รัก 안녕하세요
เอ้ยโอนเงินหมดตัวโอปป้าก็บอกฉันติดต่อไม่ได้เลยอะ
มิตรปลอมเป็นโอปป้าเกาหลีพุ่งเป้าหลอกเหยื่อสาวๆ ตอนนี้กำลังระบาดหนักครับ สวัสดีทุกท่านครับ กลับมาอีกครั้งแล้วกับรายการรู้ทันมิตร วันนี้นำเสนอตอนมิตรหลอกเป็นโอปป้าเกาหลีครับ รูปแบบก็คือการที่มิจฉาชีพใช้โปรไฟล์ของดาราเกาหลีมาทักหาสาวๆ แล้วก็พูดคุย สุดท้ายชวนหลอกไปลงทุน
เอ้ยโดนลุงโอปป้าปลอมหลอกไม่น่าเลย
สวัสดีครับ ศูนย์หนึ่งสี่สี่หนึ่ง ตามข้อมูลที่คุณให้มา เงินของคุณถูกอายัดไว้แล้วนะครับ รีบเอาหลักฐานไปแจ้งความเลยครับ
เยี่ยม มีหลักฐานครบถ้วนแบบเนี้ยมีโอกาสได้เงินคืนแน่ๆ
ต่อจากนี้หนูจะเชื่อแต่โอปป้าในซีรีส์เท่านั้นแหละค่ะหนูจะไม่เชื่อโอปป้าที่หลอกลวงหนูอีกต่อไปแล้ว
รู้ทัน แก้ทัน กลโกงทุกรูปแบบกับมิตรแบบนี้มีด้วยเหรอ
มีแบบนี้มีด้วยเหรอคะ
<laughs> ประมาณนี้ครับทำเมื่อวานไปถ่ายทำมาเมื่อวานเมื่อวาน เมื่อวันซืนครับแล้วก็แบบโอ้โหใช้เวลาทั้งวันเลยเหมือนกันนะครับเอ้ยไม่ใช่เมื่อวันซืนดิเมื่อวัน เมื่อวันเสาร์เสาร์ที่ผ่านมานี่ด้วยซ้ำเมื่อวานเลยนะครับเมื่อวานเลยก็ได้มีแล้วเดี๋ยวจะมีอีกคลิปนึงครับเป็นคลิปแบบเหมือนนั่งสัมภาษณ์ซึ่งจริงๆมันเป็นคอนเซปต์ที่ทำเสนอจบจบ โครงการครับซึ่งอนาคตเนี่ยจริงๆที่อยากต่อยอดนะครับก็คือที่ผมทำไลฟ์รู้ทันนี้ที่ทุกท่านมาเจอผมทุกวันเนี่ยมานั่งฟังกันทุกวันมาพูดคุยกันทุกวันเนี่ย จริงๆแล้วนะครับอยากจะต่อยอดคล้ายๆที่เมื่อกี้คุณเอสบอกว่าเหมือนพี่แจ็คอะไร ที่ทำเรื่อง เรื่องผีใช่ไหมครับคืออยากทำอารมณ์ประมาณว่า อยากจะเลือกเคสสักเคสหนึ่งนะครับที่ที่เกิดขึ้นจริง เหมือนเหมือนทุกท่านเนี่ยมาเล่าให้ผมฟังแล้วก็ลองมานั่งคุยกับผมนะครับมานั่งคุยกับผมแล้วก็อาจจะมาเหมือน เหมือนถามอยากถามอะไรผมอะถามผมได้เลยแต่ว่าถามให้มีประโยชน์กับคนที่ดูคนอื่นด้วยอะไรเงี้ยครับหมายถึงว่าพอถามเสร็จปุ๊บเนี่ยที่เจอแบบเนี้ยเจอคนโทรมาอายัดบัญชีแล้วบอกว่าให้คุยกับตำรวจเนี่ยมันคืออะไรมันเป็นรูปแบบไหน แล้วถ้า โดนหลอกไปแล้วทำยังไงเคยเจอคนคนนึงเพราะว่าเหมือนทุกท่านเวลาชอบ inbox มาถามผมใช่ไหมครับอย่างเงี้ยผมคิดว่าถ้าเรามานั่งคุยกันเหมือนเหมือนเหมือนเขาเรียกว่ารายการสัมภาษณ์ทางโทรศัพท์ไหมครับ คือคือพอเราคุยกันเหมือนพี่ไอ้พี่ชอตปรึกษาปัญหาชีวิตอย่างเงี้ยเนาะแต่นี่เป็นปรึกษาปัญหามิจฉาชีพ คุยกับผมเสร็จเราก็เอามาตัดเป็นคลิปให้คนอื่นจะได้เป็นประโยชน์ไปด้วยเพราะว่าจริงๆแล้วคำถามของทุกท่านน่ะมันมีประโยชน์กับคนอื่นเสมอ นะครับมันก็จะได้เปลี่ยนเป็นอีกรูปแบบหนึ่งที่ผมตอบคำถามจากประสบการณ์ที่ผมมีจริงๆมันก็คล้ายๆช่วงที่ผมอ่านไลฟ์ทุกท่านนี่แหละครับอ่านคอมเมนต์
พี่ตำรวจคะหนูโดนหลอกโอนเงิน
อ่านคอมเมนต์อ่านคอมเมนต์ดูข้อมูลจากทุกท่านเนี่ยมันก็จะได้รู้ไปด้วยกัน พอดีผมไม่เห็นคอมเมนต์ทุกท่านนะครับผมเลยต้องมาเปิดเปิดในช่องผมเองเพื่อดูคอมเมนต์ โอ้คอมเมนต์เต็มเลย ดีดีค่ะใช่ไหมดีใช่ไหมครับ เก่งมากค่ะ จริงค่ะท่านมิตรมาใช้ เอ ไอ จริงแต่หลอกนักเรียนของคุณครูเป็นไทยไม่ได้หรอกเขาบอกดีมากเลย ที่ไม่มีใครบล็อกได้ค่ะโซเชียลทุกช่องทางมัน ที่มันรู้บล็อกให้หมดค่ะอ๋อคุณชมพู่ ใช่ใช่คุณชมพู่ คลิปดีมากๆขออนุญาตนำไปส่งต่อให้ประชาชนต่อไปค่ะยินดีเลยคุณลุงคุณลุงฝากส่งต่อด้วยนะครับลูกโดนเหมือนกันค่ะโอนเงินให้เขาหลายหมื่นเลยไม่รู้จะทำยังไงอย่าลืมไปแจ้งความนะครับคุณสิริวัฒน์คุณสัญญาสวัสดีนะครับ สัญญาเข้ามาช่องอะไรนะคะจะไปตามช่องนี้แหละครับไม่เป็นตำรวจไม่รู้หรอกช่องนี้เลยครับช่องที่ผมอยู่เนี่ยกดไม่เป็นตำรวจไม่รู้หรอกแต่ว่าอยากให้ตามช่องทางเลยนะครับ Facebook YouTube TikTok Instagram ไม่เป็นตำรวจไม่รู้หรอกนะครับกดติดตามทุกช่องทางแล้วก็ฝากคอมเมนต์ฝากส่งได้นะครับ อ่าคุณ คุณ ชมพู่ถามคุณเจว่าบล็อกได้บล็อกได้เลยคุณชมพู่ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัวเดี๋ยวมันจะหายไปเองนะครับตำรวจไม่ใช่ตำรวจจริงด้วยตำรวจปลอมนะครับ คุณแอมสาวได้รู้แล้วค่ะเมื่อกี้ระหว่างรอท่านรองมาไลฟ์อ๋อไปดูคลิปมาแล้วขอบคุณด้วยนะครับ โอเคสวัสดีรอบ midnight ค่ะมาดึกเลยค่ะวันนี้ตอนนี้ผมอยู่สระแก้วนะครับสระแก้วมาภารกิจพรุ่งนี้เช้าก็น่าจะภารกิจแต่เช้าแล้วก็เมื่อวานไม่ได้ไลฟ์เพราะว่าเตรียมงานไอ้เตรียมเตรียม เนี่ยแหละแผนเตรียมอุปกรณ์เตรียมอะไรหลายอย่างนะครับกับทีมงานแล้วก็ตื่นกันตั้งแต่ตีสี่เดินทางมาแล้วก็วันนี้ก็ ยังไม่ได้พักเลยครับผมก็ต้องบอกว่าเนี่ยรู้สึกเหมือนจะไม่สบายแต่ว่าจะพยายามไม่ป่วยเดี๋ยวก็จะนอนแล้วนะครับทุกท่าน เวลาใกล้แล้วอีกห้านาที แต่ผมอยากอ่านคอมเมนต์ เพื่อนใหม่กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้นะคะจะได้ไม่พลาด ความรู้ดีๆใครที่เพิ่งเข้ามาเจอกันครั้งแรกครับอย่าลืมกดติดตามไปด้วยนะครับ โอเค ผมว่าคืนนี้ดึกแล้วล่ะนะครับทุกท่าน <coughs> ผมรู้สึกต้องพักผ่อนละทุกท่านครับก็รู้ทันมิตร อี พี ที่หนึ่งร้อยหกสิบแปดครับมิตรอ้างโรงพยาบาลลานนา คือ keyword เนี่ยมันเป็นมิจฉาชีพเนี่ยมันโทรมา บอกว่าโทรมาจากโรงพยาบาลแต่มันจะเลือกโรงพยาบาลที่อยู่ไกลเราครับเลือกจังหวัดที่อยู่ไกลๆไม่เหนือสุดใต้สุดก็อีสานไม่ก็ตะวันออกที่ไกลๆที่คิดว่าคนส่วนใหญ่จะไปไม่ได้ พอพูดเรื่องโรงพยาบาลเมื่อไหร่ทุกท่านจะตกใจแล้วก็อาจจะอยากคุยด้วยเนี่ยแหละมันเข้าทางมิจฉาชีพดังนั้น keyword ที่ผมอยากสรุปส่งท้ายให้ทุกท่านก่อนนอนคืนนี้ก็คือ หนึ่ง มีคนโทรมาหาเราบอกว่ามาจากโรงพยาบาล สอง บอกว่าเราเป็น เบอร์ผู้ประสานงานเป็นเบอร์ญาติผู้ติดต่อได้ของผู้ป่วยที่นอนอยู่โรงพยาบาลตอนนี้ สาม เราต้องคุยกับตำรวจ เพื่อยืนยันความบริสุทธิ์ในบางอย่างอย่างเช่นเขาบอกว่าเราพัวพันกับแก๊งฟอกเงินพัวพันกับแก๊งยาเสพติดซึ่งมันมันไปเรื่อยเลยครับสตอรี่ดังนั้น หนึ่งครับโทรมาจากโรงพยาบาลสอง บอกว่าเราเป็นเบอร์ผู้ประสานงานผู้ป่วยแอดมิทที่เราไม่ได้เป็น สามบอกว่าเราต้องคุยกับตำรวจเพื่อพิสูจน์ความบริสุทธิ์อะไรสักอย่าง เจอแบบนี้ท่านเจอมิจฉาชีพ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับตัดสายเลิกคุยวางไปได้เลยนะครับแล้วก็ท่านจะปลอดภัยจากมิจฉาชีพนะครับก็คืนนี้ จะเที่ยงคืนละ อยากให้ทุกท่านไปพักผ่อนผมเองก็ต้องไปพักผ่อนละพรุ่งนี้มีภารกิจอีกหลายอย่างที่รออยู่นะครับก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมกันนะครับสุดท้ายก่อนจากกันคืนนี้ฝากกดติดตามช่องนะครับฝากกดแชร์คอมเมนต์ถ้าไปดูคลิปผมย้อนหลังเนี่ยอยากให้ช่วยกันพิมพ์ช่วยกันแชร์เยอะๆเพราะว่ามันจะทำให้คนมองเห็นเยอะๆยิ่งคนเห็นคลิปที่ผมทำแล้วทุกท่านช่วยแชร์เยอะเท่าไหร่คนไทยก็จะตกเป็นเหยื่อมิจฉาชีพน้อยลงเท่านั้นนะครับก็ฝากช่องนี้ไว้ด้วยแล้วก็ช่วยกันนะครับก็ขอบคุณจริงๆครับที่เข้ามารับชมกันวันนี้ก็ไว้พบกันใหม่วันพรุ่งนี้นะครับ Good night นะครับทุกท่านสวัสดีครับ ขออนุญาตปิดไลฟ์นะครับทุกท่านครับ Good night ครับ เอาปิดไม่ได้ด้วย นี่ก่อน ผมจะปิดไลฟ์ยังไงเนี่ย <laughs> มันปิดไม่ได้ คือที่มันค้าง error เมื่อกี้ครับมันไม่ยอมให้ปิด มัน ใช่ไหมมันมันไม่ปิดใช่ไหมครับทุกท่านโดนอีกแล้ว นี่แหละเวลาเปลี่ยนสถานที่ก็จะเจออย่างนี้ผมจะปิดได้ไงผมสามารถเข้า TikTok ผ่านมือถือของผมเองได้ไหม แล้วผมปิดไลฟ์ได้ไหม ทุกท่านครับผมอยากปิดไลฟ์มันไม่ยอมปิดให้ล่ะ กดโค้ชก่อนเดี๋ยวสิ